สวัสดีครับ อ้ายติ๊กปาไปแอ่ว วันนี้ปามาวัดผาลาดนะครับ ตี้เจียงใหม่เนี่ยนะครับ
วัดสกีทาคาหรือว่าวัดผาลาด เป็นวัดเก่าแก่ที่ซ่อนตั๋วอยู่ระหว่างตางขึ้นไปพระธาตุดอยสุเทพ ภายในวัดบรรยากาศร่มรื่น เย็นสบาย แม้เป็นช่วงบ่ายตี้แดดฮ้อนๆ วัดผาลาดเป็นวัดงามตี้หลายคนบ่ฮู้จัก สร้างขึ้นเมื่อใดนั้นก็บ่มีใผฮู้แน่ แต่ว่ามีจื้อของวัดปรากฏอยู่ในสมัยพระเจ้ากือนา กษัตริย์ล้านนาลำดับตี้ 6 แห่งราชวงศ์มังราย เมื่อ 600 กว่าปี๋มาแล้ว วัดผาลาดนั้นตั้งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ อยู่ระหว่างหนตางขึ้นไปพระธาตุดอยสุเทพ อยู่เลยอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยขึ้นมาประมาณ 5 กิโลเมตร จะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ ภายในวัดจะหันถึงศิลปะแบบพม่า ผสมผสานกันกับศิลปะแบบล้านนานะครับ แม้จะบ่มีหลักฐานปรากฏชัดเจนว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อใดนั้น แต่ก็คาดว่ามีอายุหลายร้อยปี๋จากสิ่งก่อสร้างต่างๆ ภายในวัด โดยช่วงนึ่งเกยเป๋นวัดร้าง ก่อนจะถูกบูรณะขึ้นใน พ.ศ. 2534 ครับ
อันนี้เปิ้นบอกว่าเป๋นพระธาตุตี้หายใจ๋ได้นะครับ เนื่องจากว่าวัสดุตี้เปิ้นเอามาบูรณะนะครับ ก็จะเป๋นวัสดุตี้สามารถถ่ายเทอากาศได้ดีเนาะ พระเจดีย์อันเนี้ยนะครับ ก็อายุเก่าแก่นี่คืออายุหลายร้อยปี๋ 600 กว่าปี๋นะครับ คือถ้าเป๋นหน้าฝนเนี่ยก็จะหันเป๋นสีเขียวนะครับ มีขี้ไคคู่เต็มเลยนะครับ อันนี้หน้าแล้ง หน้าหนาว หน้าฮ้อน มันก็จะแบบสีก็จะเหลืองๆ นะครับ เพราะว่าขี้ไคคู่มันแห้งนะครับ ยอดพระธาตุนะครับ ตี้ถล่มลงมาจากข้างบนปู๊นนะครับ แล้วมันเป๋นยอดพระธาตุตี้เปิ้นบ่สามารถตี้จะเอาปิ๊กขึ้นไปได้ เปิ้นก็เลยแป๋งยอดใหม่นะครับ ส่วนยอดพระธาตุเดิมเปิ้นก็เอาไว้ตรงนี้นะครับ
น้ำบ่อภายในบริเวณวัดตี้สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้ากือนา อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นไปประดิษฐานบนยอดดอยสุเทพครับ ภายในวัดก็ยังมีสถาปัตยกรรม สิ่งก่อสร้าง แหมหลายอย่างตี้งดงาม น่าผ่อน่ากอย พร้อมกับความสงบร่มรื่น และบรรยากาศตี้มีมนต์ขลัง เหมาะสำหรับก๋านมาสงบจิตสงบใจ๋ เข้ามาพักผ่อน หื้อสมองปลอดโปร่งครับ
บรรยากาศของตี้นี่ก็คือร่มรื่นเย็นสบายนะครับ อันนี้ขนาดต๋อนเนี้ยบ่าย 2 บ่าย 2 โมงอะ บ่ฮ้อนเลยนะครับ ตะกี้คือเตียวขึ้นมานะครับ บนนี้เป๋นน้ำตกเนาะ เป๋นน้ำตกแล้วแบบสดชื่นอะ เย็น แล้วก็บรรยากาศในนี้คือร่มรื่นแต๊ๆ เลย สามารถขึ้นไปได้แหมนะครับ ขึ้นไปตังบนได้แหม สูงอยู่ อ้ายติ๊กลงไปก่อน บ่ไปละนะครับ มันขึ้นไปติ๊กๆ อะ บ่สุดสักเตื้อ วันนี้ก็มาเนียนเป็นอันนักท่องเที่ยวต่างชาติเนาะ เนียนเป็นฝรั่งนะ <laughs> ถึงหน้าตาจะบ่ฮื้อก็จ้าง แต่คือที่เนี่ยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ เกือบ 100% อ่ะบ่หันคนไทยเลยอะ <laughs> วันนี้อะมีแค่ชาวต่างชาติเนาะมาแอ่วกันนักขนาดแล้วก็เป็นฝรั่งเนาะ แต่คนจีนที่นี่มาหันเนอะ มีแค่อันเป็นฝรั่งนะครับวันนี้ พื้นที่ภายในบริเวณวัดคือมีนักขนาดกว้างแต๊ๆนะครับ อ๋อมีคนเอารถเครื่องมาตัวกะ เปิ้นห้ามเอารถเครื่องมาเนอะนี่นะ เตียวเข้าป่าเข้าดงไปติ๊กๆอ่ะ สำหรับใครที่อยากจะมาแบบร่มรื่นร่มรื่นนะ ก็บอกฮู้ว่าจะไปสุดที่ไหนเหมือนกันนะครับตะกี้ขึ้นไปโบนปุ้นก็ไปสุด <laughs> ลงมาลุ่มนี่ก็ ไปโพสต์ในโบฮูนะครับหันนักท่องเที่ยวคนอื่นมันเตียวไปเขาก็เลยเตียวไปตัวเปิ้นเนาะ โอเคแบบไปละ <laughs> พอจะเดาได้ละว่า อันเนี้ยมันไปไหนอันนี้พอจะเดาได้ละมันก็คือเป็นทางเตียวเข้าไปในเมืองเจียงใหม่ น่าจะแม่นละน่าจะเป็นทางที่แบบเตียวเข้าเมืองอ่ะของคนสมัยแต่ก่อนถ้าเปิ้นจะมาวัดเนาะมาไหว้พระมาอย่างที่วัดเนี่ยเปิ้นก็จะเตียวทางเนี้ยมันเป็นทางเจ้าบ้านสมัยแต่ก่อน แน่ๆเลย แม่นก็ครับใครที่เคยมาบอกหน่อย ก็คือ เตียวลงไปเข้าเมืองอีเนาะ <laughs> เขาก็หลงลงมาจัดไก่นี่ว่าจะถึง ในเมืองแล้วอ่ะ ก็คือถ้าเตียวลงไปติ๊กๆอ่ะก็จะแผ่วตังลุ่มปะครูบาศรีวิชัยอย่างปะ ลงไปนะปะ และอันตะกี้ที่ขึ้นไปน้ำตกตังบนอ่ะ ถ้าขึ้นไปติ๊กๆอ่ะ มันก็จะไปโพดอัน ดอยสุเทพปะ อีท ไปที่ จะมาแอววัดผาลาดเนาะก็ แอวเฉพาะ <laughs> ในวัดแล้วก็บริเวณรอบๆพอละ ไม่ต้องเตียวมา อีแต่ แม่นแต่เป็นตังเข้าวัดแหมตังหนึ่งที่เตียวมาตังดอยตังเขาเนาะ ปีกแล้วด้วยครับทุกคนสำหรับการปามาแอลที่วัดผาลาดในวันนี้นะครับเดี๋ยวที่จะละพิกัดละแผนที่ไว้ที่คอมเมนต์นะ ปากันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย